สวัสดีจ้าสะใภ้ไทยแลนด์น่านสองแควจ้า มาพบมาเจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้ไปค่ะ จะพาไปดูบรรยากาศที่ว่าเราจะไปซื้อของมาขายนะคะ อาชีพขายของตลาดนัดก็อย่างนี้ค่ะ ตื่นแต่เช้ามืดเนาะประมาณตี 2นี้ต้องออกเดินทางแล้วจ้า ไปเตรียมกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปพบกันที่ตลาดเนาะตอนนี้ก็ประมาณตี 2กว่าๆละรีบทำเวลาหน่อยจ้า นี่ค่ะ เรามาถึงตลาดแล้วต้องรีบทำเวลาหน่อยเพราะเราต้องกลับมาให้ถึงที่ขายประมาณตี 4นะคะ เพราะเราต้องเตรียมของอีก ถ้าช้าไม่ทันลูกค้าเนาะมาถึงก็เด้งดึงไปหานี่ค่ะ หัวหอม หอมใหญ่กับแครอทนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต่อด้วยร้านพริกเลยจ้า ดอกกระหล่ำพริก กุนช่ายดอกกุนช่ายต้นกุ้ยช่ายอะไรเนี่ยค่ะ เรามาซื้อแล้วก็ซื้อเสร็จนี่นะคะเราก็ให้เขาชั่งชั่งเสร็จแล้วก็จ่ายตังค์ไปเลยเนาะจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วก็ไปซื้อของที่อื่นต่อจ้า แล้วของที่ซื้อเดี๋ยวเขาไปส่งให้ที่รถเองนะคะ เรามีหน้าที่ไปเช็คที่รถว่า ของเราครบไหม เสร็จแล้วต่อด้วยนี่เลยจ้า เขาเรียกดอกอะไรเนาะเขียวๆเนี่ยดอกกระหล่ำเขียวอะไรค่ะก็ซื้อเหมือนกันเนาะต้นหอมเนี่ยก็ซื้อค่ะ ซื้อของทุกอย่างนะคะที่เราไปขาย นี่จ้าเรากลับมาที่รถเนาะมาเช็คของที่เราซื้อนะคะ เพื่อนๆอาจจะตัดออกไปบ้างเนาะเพราะว่ามันเวลามันนานเนาะเอาแค่สั้นๆพอรู้เรื่องพอนะคะ เสร็จแล้วกลับมาถึงตลาดแล้วจ้าจัดของเรียบร้อยแล้วเนาะของที่เตรียมไว้ขายลูกค้าก็มาแล้วค่ะ ลูกค้าร้านเราเยอะนะคะ ส่วนมากลูกค้าเก่าๆทั้งนั้นนะที่มาซื้อเพราะเขารู้ว่า ร้านเราขายของไม่แพง ขายของราคากันเอง เราไม่ได้เอากำไรเยอะเอาลูกค้าประจำนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนผ่านก็แวะอุดหนุนได้นะคะ สวัสดีค่ะ